หมีพูห์ถ้าฟันสวยต้องที่ไหนนะคะ
ฟันสวยต้องฮาชิ Dental Clinic ทันตกรรมเท่านั้นค่ะ
อ่า เราจะบอกว่าเราใส่ฟันมันเดียวกันด้วยนะ
ใช่ ต่อกันเลยค่ะ
ถ้าอยากฟันสวยต้องฮาชิ Dental Clinic เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า รุ่นพี่กับรุ่นน้อง
อยู่ตรงสำโรงนะคะ
จึงมาได้มา อ่ะ ครั้งนี้ทำฟันแตกต่างกับครั้งที่ผ่านมายังไงบ้างหมีพูห์
ก็ครั้งครั้งนี้ก็คือรู้สึกฟันหนูเพิ่มความยาวขึ้น ให้แบบเวลาเรายิ้มแล้วเต็มปากขึ้น แล้วก็ขาวขึ้นค่ะ ทีเนี้ยเวลาเรายิ้มก็มีความมั่นใจแล้ว เพราะว่าเวลาอยู่บนเวที on stage เวลาแสงส่องหน้าเรามา เราก็จะมีความมั่นใจเพราะฟันเราก็จะสว่างว่าช่วยหน้าให้เราสว่างขึ้นค่ะ
เออ แล้วทำข้างบนกี่ซี่นะหมีพูห์
สิบซี่ค่ะ
เออ แล้วจะทำอีกไหม
พอแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสวยแล้วคุณหมอบอกว่าจบแล้วข้างล่างหนูเดี๋ยวฟอกเอาคุณหมอให้ฟอกเอาค่ะ
ข้างล่างไม่ทำแล้วหรอ เออ
พี่มาร์กี้บอกว่าพี่มาร์กี้มี
สวยจริง
plan จะทำข้างล่างใช่ไหม
อุ้ยถ้าของหมีพูห์สวยมาก